สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ตอนนี้คุณยายนวลก็อยู่ที่สวนแล้ว มีหญ้ามีสับปะรด มีต้นอ้อยนิดๆหน่อยๆนะคะให้คุณยายทานโอ้โห กัดกินต้นอ้อยเสียงดังกรวบเลยคุณยาย นี่นะคะท่านผู้ชมคะ คุณยายนวลของเราอายุห้าสิบสี่ปีตกงานมาจากอยุธยานะคะ บริเวณนี้นะคะที่แม่ควานจะสร้างบ้านให้คุณยายนวลตอนนี้แม่ควานก็ได้สะสมเสา โครงเหล็กนิดๆหน่อยๆไว้ให้คุณยายแล้ว อือหือไก่เยอะเลยนะคะ แถวนี้ไก่เยอะเลยมาแย่ง ต้นหญ้าคุณยายจิกไป กินจนหมดแล้วนู่นไก่อู้อู้ นี่นะคะ นี่หญ้าของแม่ควานเกิดไม่ทันเลยไก่จริงจิกกินหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ที่ของแม่ควาน แบ่งสร้างบ้านคุณยายนวลด้วยนะคะปลูกหญ้าด้วยนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะ สะสมเติมกันไปนะคะแต่แม่ควานปลูกหญ้าไม่ขึ้นเลยนะคะ ปลูกนิดเดียวนะคะปลูกขึ้นนิดเดียวไก่มาจิกเอากินเอาไปกินหมดเลย นี่นะคะเห็นไหม เห็นไหมคะนี่ นี่ เกิดไม่ทันเลยไก่จิกกินหมดเลยธรรมดาไม่ใช่ไม่ใช่บางขนาดนี้นะคะ จะหนาตึบเลยนะคะ แต่ทนบาดแผลไม่ได้นะคะ ทนบาดแผลของไก่จิกไม่ได้เลยไม่เกิดเลยนะคะ ญาติไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะญาติจะต้องหนากว่านี้แต่ไก่แย่งกินของยายนวลหมดเลย ทำไงดีเนาะแบบนี้ต้องหาตะข่ายเสียแล้ว นี่นะคะ แม่ควานก็ได้ต้นอ้อยมานะคะมาปลูกด้วยนะคะวันนี้นะคะ นี่นะคะกระท่อมของแม่ควานเพื่อจะได้นอนเฝ้าคุณยายนวลนะคะ นี่นะคะบริเวณสวนของเรานะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะ แม่ควานปลูกผูกยายนวลจนยายนวลโยกไปโยกมาต้นตายหมดแล้วต้นผักกระแยงของแม่ควาน ยืนต้นตายเลยนะคะ นี่นะคะต้นนะคะ ต้นแม่ควานเอาไปปลูกนะคะ นี่ต้น ต้นแม่ควานปลูกจ้า ยอดแม่ควานเอาให้ยายนวลนะคะนี่นะคะ นี่ นี่นะคะ เอาแม่ควานทำอะไรเอ่ย ปลูกอ้อยปลูกอ้อยให้ยายนวลเหรอ หรือเต็มปะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะเป็นน้องสาวช่วยนะคะช่วยปลูกยาให้ช่วยปลูกต้นอ้อยให้คุณยายอยู่ในสวนนะคะ นี่ของแม่ควานปลูกก่อนๆขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแล้วนิดๆหน่อยๆนะคะนี่ เห็นไหมคะขึ้นแล้วยอด ยอดขึ้นแล้วนะคะ นี่ ยอดขึ้นแล้วต้นอ้อยของแม่ควาน แม่ควานได้มานิดๆหน่อยๆก็สะสมใส่เข้าไปนะคะ แรงของเรามีน้อยเราก็ทำตามน้อยไปนะคะเรื่อยๆทีละสิบยี่สิบหลุม นี่นะคะ เพราะพันธุ์ก็หายากนะคะอ้อยพันธุ์หายากเหมือนกันนะคะ นี่โอ้โหคุณยายคุณยายวันนี้ได้สามรสชาติเลยนะคะคุณยายนวล นี่นะคะบริเวณของเราสะสมปลูกอ้อยเล็กๆน้อยๆหญ้าบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ทันเจ้าไก่เลยเจ้าไก่จิก เยอะกว่านะคะเยอะกว่าที่จะขึ้น นี่ก็นี่ก็รอดพ้นจากเจ้าไก่นะคะนี่ รอดพ้นจากเจ้าไก่ นี่ก็เหมือนกันนี่ไม่รู้จะรอดเจ้าไก่หรือเปล่านี่มาเป็นฝูงเลยค่ะนี่นะคะ คุณยายสวัสดีหน่อยคุณยาย นี่นะคะยายนวลของเราสวัสดีไม่เป็นเลยจ้า นี่นะคะสามรสวันนี้ ได้สับปะรดได้ อ้อยได้หญ้าเลยวันนี้พ่อควานไปเอาสับปะรดนะคะ สับปะรดเพจพี่จันเขาให้นะคะวันนี้ พ่อควานก็ยังไม่ได้มาทำความสะอาดเลยไปเอาสับปะรดมาก่อนถึงจะทำความสะอาดนะคะ นี่นะคะ คุณยายนวลของเราหญ้าไม่ค่อยทานกินเท่าไหร่นะคะกินสับปะรดกับอ้อยอย่างเดียวเลยคุณยายนวลจันทร์นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะ คุณพี่ๆคุณแม่ๆท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ นี่นะคะคุณยายนวลอายุห้าสิบสี่ปีตกงานมาจากอยุธยานะคะ นี่นะคะไปดูยอดอ้อยกันนะคะ อืม อือหือ ยอดอ้อยนะคะ นี่ นี่นะคะ เออนี่ต้นนะคะต้นไว้ปลูกนี่ยอดนะคะยอดไว้ให้คุณยายนวลกินกันเลยยอดนะคะ ทางนู้นก็มีเจ้าช้างเหมือนกันนะคะ ช้างตัวเล็กนะคะช้าง ของน้องข้าวหอมนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันอือหือสองเชือกเลย ตรงนี้เขามีบ้านอยู่แล้วแต่คุณยายนวลของเรายังไม่มีบ้านอยู่เลย นี่นะคะคุณยาย นี่นะคะ อนาคตของยายนวลจะมีแบบนี้กับเขาไหมเนาะแม่ควานก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะสองเชือกนี่นะคะอยู่ในโครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวเล็กๆอยู่ใกล้กับยายนวลเอง นี่นะคะ อยู่ใกล้กับยายนวล สองเชือกเลยนะคะ นี่นะคะอนาคตของยายนวลจะได้แบบนี้กับเขาไหมเนาะคงจะได้แน่นอนค่ะสู้ๆค่ะ นี่นะคะ สู้ๆนะคะ นี่คุณยายนวลของเรา ช้างน้อยของเราสองเชือกอยู่ที่โครง อยู่ในศูนย์คชศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองเชือกนี้นะคะ ผิดกับยายนวลนะคะ ยายนวลยังเล่ร่อนอยู่เลยยายนวล ยายนวลยังไม่มีจุดหมายปลายทางเลยนะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะศูนย์สวนของแม่ควานนะคะ นี่นะคะสวนของแม่ควานจ้า นี่ มีต้นมะม่วงอยู่ต้นเดียวกับกระท่อมกระท่อมอันนึงที่พอจะพึ่ง กันแดดกันฝนได้นะคะแม่แม่คะยายนวลยังไม่มีเลย ผูกยายนวลไว้ตรงนี้โยกต้นผักขะแยงของแม่ควาน ยืนต้นตายไปเลยยายนวลขาโซ่ก็ยังค้างอยู่เลยนะคะ นี่นะคะตอนนี้แม่ควานไม่ได้เอายายนวลอยู่นี่แล้วแต่วันนี้ครึ้มแดดครึ้มฝนนะคะยายนวลเลยอยู่กับที่ก่อนนะคะทุกวันแม่ควานจะต้องเอาคุณยายนวลออกไป อยู่ข้างนอกนะคะใต้ต้นลมไม้ใหญ่เลย ที่ของบริเวณศูนย์คชศึกษานะคะ นี่นะคะแม่ควาน ก็กำลังจะปลูกอ้อยให้คุณยายนะคะสะสมไปทีละเล็กทีละน้อย เพราะว่าแม่ควานก็มีทุนทรัพย์น้อยเหลือเกินนะคะปลูกไปทีละสิบต้นสิบหลุมยี่สิบหลุมนะคะ เดี๋ยวเติบโตไปก็เยอะแม่ควานก็จะขยายออกตามไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะแม่ควานก็จะขยายตามไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ อือหือคุณยาย คุณยายแก้มตุยเลยคุณยาย ได้บำรุงนะคะ คุณยายนวลของเรานะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ นี่นะคะ แม่ควานก็ได้เสามาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งโครงสร้างนิดๆหน่อยๆเพื่อจะสร้างบ้านให้คุณยายนวลจันทร์อยู่นะคะ แม่ขานี่นะคะท่านผู้ชมจ๋า นี่นี่นะคะบริเวณนะคะ แบ่งปลูกหญ้าด้วยจะไว้สร้างบ้านให้คุณยายอยู่ด้วยค่ะ นี่บ้านปลายชีวิตคุณยายก็จะได้มีบ้านอยู่กับเขานะคะได้นอนหลับสบายๆกันแดดกันฝนนะคะรอนะคะ รอนะคะท่านผู้ชมแม่แม่ขารอนะคะ แม่ขวานก็จะสู้ๆนะคะ นี่นะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจนะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ